ให้เมื่อไหร่ไอ้ดวงอาทิตย์เด็กมันจะออกมาวะ
ไม่ทราบ
ดวงอาทิตย์
หนูจะ
คัตตาร์ดกูอยู่ไหนเนี่ย
โอ้
เฮ้ยโอ้
โอ้
คัตตาร์ดไม่เจอเจอแต่เจ้าของคัตตาร์ด
ในที่สุดนนท์ก็วิ่งสวนมาแล้ว
โยโยโย
และอยากเห็นหน้ามัน
คุณนนท์ครับ ผมอยากเห็นหน้ามันใกล้ๆครับคุณนนท์
โจ โจโจโจไปดีกว่า
คุณนนท์ผมอยากเห็นหน้ามันใกล้ๆครับคุณนนท์
เออนี่ไม่ใกล้พอเหรอครับ
คุณนนท์ลองเดินสวนเข้าไปครับ
โอ้โหหน้าแม่งโคตร
โอ้
ไปเถอะ
อาเมะ
วืด
ไปเถอะไปเถอะ
โอ้
พอใจยัง
โหทั้งหน้าทั้งเสียงตอนนี้ชัดเลยครับ
ปล่อยกูไปเถอะ
กูว่าถ้าครบสิบนี่กูบ้าตายพอดี
กูขอเออข้าตายอีกสามชิ้นอยู่ไหน
สามชิ้นมันมีอยู่ในเกมหรือเปล่าเนี่ย
หลอกกูวิ่งเล่นหรือเปล่าวะเนี่ย คนที่ภารกิจแม่งเอาไปวางครบเปล่าวะ หรือว่ามันเครื่องเส้นหายอีกแล้วอ่ะ
มันมีเซฟป่ะวะ
ไม่มี
กูเริ่มอยู่ไม่ได้นะ
ไอ้กูเล่นมาจนเหงื่อออกเต็มมือแล้วเนี่ย
ไอ้วิ่งบวกดิวิ่งบวกเลยไฟฉายตบหัวเลย
โอ้แม่งไม่ใช่วอซีนะครับ
ที่เดิมหรือเปล่า
ไม่เชื่อไม่ใช่ที่เดิมครับ มันอยู่ไม่ได้จริงๆที่นี่
มาแล้วครับไอ้ม่วงมาแล้ว
ไหนวะกูเจอแล้ว
วันนี้ก็ไม่รู้จะพากยังไงครับแม่งน่ากลัว
ดู
โอ้ยอยู่ๆก็มาอยู่ๆก็ไปอีกแล้วครับ
นี่
โอ้ย
ครับตอนนี้ก็เป็นการเข้าเวลาก็อยากเล่าประวัติ เทเลทับบี้แต่ละตัวหน่อยครับ
โอ้
ก็ตัวแรกครับสีแดง
ยังไม่เตรียมกันเลยนะครับเนี่ย
ตัวสีแดง
ชื่ออะไรครับ
สีแดงชื่อโพครับ
ชื่อชื่อโพครับ
อืม
ตัวสีแดงนี่ ไม่ได้ตายก่อนตายก่อนคือ
แต่ก่อนคือผี
ผีสีม่วง
อ่า
สีม่วงชื่ออะไรนะครับ
วิงกี้วิงกี้ครับ
วิงกี้วิงกี้นี่ตายก่อนครับ
อ่า
ตายก่อนด้วยสาเหตุ ทะเลาะกับเพื่อนตอนนั้นหนีออกมาจาก บ้าน
ครับผม
เลยวิ่งออกมา
ไม่ทราบ
แล้วก็เขาก็วิ่งไปเรื่อยๆครับ
แล้วไงต่อครับ
วิ่งไปเรื่อยๆจนไม่รู้ตัวเองวิ่งอยู่ที่ไหน
โอ้โห แล้วในที่สุด
แล้วในที่สุดเห็นต้นไม้ครับ
เห็นต้นไม้
ต้นไม้
แล้วก็วิ่งกลับไปครับ
ไอ้นั่นก็
<laughs>
แล้วก็วิ่งกลับไปที่บ้านครับ
เออมันก็ไป
กลับไป
แต่กำลังกดเข้าบ้านเท่านั้นเองนะครับ
ตายเหรอครับ
ยังไม่ตายครับก็เดินเข้าไปในบ้านครับ
แล้วไงต่อ
แล้วก็คุยกับเพื่อนอีกรอบครับ
เออแล้ว
เพื่อนก็ ทะเลาะกันอีกก็วิ่งออกมาเลยนะครับ
วิ่งออกมาอีกแล้ว
อืมวิ่งไปเรื่อยๆครับ
ครับผม
วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยแล้วก็มีเสียงมาครับ
เสียงมานี่ตายยังตายแล้วเหรอ
ยังยังยังไม่ตายครับหมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิ
แล้วก็
ตึดึง แล้วก็กลับเข้าไปในหลุมครับ
หลุมแล้วแล้วแล้วตายยัง
อ๋อยังยังครับยังสรุปตอนนี้เขายังไม่ตายครับ
อ๋อครับ
พอเช้ารุ่งขึ้นเท่านั้นแหละครับ เลือด
ตาย
เลือดนี่นองเลยครับ
โอ้โหตายแล้วเหรอ
เป็นเมน เลยออกไปซื้อผ้าอนามัยครับ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยอะไรดำๆ
เดี๋ยวออกไปซื้อผ้าอนามัยแล้วไงต่อครับ
ครับผมก็เข้าไปในเซเว่นครับ
เข้าไปแล้วครับ
เซเว่นนี่เจอพนักงานพนักงานก็ทักทายครับก็เดิน
อือหือ
เฮ้ยติดอะไรวะ
เข้าไปซื้อ ลอรีเอะ
โอ้ โอ้
ติดอะไรวะ
เต็มโอ้ แต่กี้อยากเห็นหน้าดีกว่า มันเต็ม
มึง
ครับผมต่อต่อครับเขาไปซื้อลอยเองครับ
เต็มเลย ครับไปซื้อแล้วไงต่อ
ก็ซื้อมาแล้วก็กลับบ้านครับ
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยคุณน่ากลัว
กลับบ้านกลับไปครับ กลับไปตอนนี้
ครับ
เพื่อนเพื่อนบอกเฮ้ยมึงอะไรของมึงวะ
เอาไปเรื่องกัน
เข้าเข้าออกออกอยู่น่ะเพื่อนหมั่นไส้ครับ
แล้วครับแล้วฆ่าตายเลยครับ
เปล่าครับก็เลยปิดประตู
อ้าว อยากรู้เมื่อไหร่จะตายครับ
ไอ้เชี่ยกูหาไม่เจอ
เท่านั้นแหละครับ
ตายเลยอะครับ
พิงกี้วิงกี้โมโหครับ
โอ้โหโหแล้ว
โอ้พลาดอะไรขึ้นเลย
เอาแล้ว
เอาแล้ว
ระหว่างที่กูเผชิญโชคร้ายอย่างนี้พวกมึงเล่าเรื่องอะไรสาระอยู่เนี่ย
ปลาปลาใส่หน้าปลาใส่หน้าโพครับ
โพเป็นไงครับ
โพของขึ้นครับ
โอ้โห
โพพูดกลับไปมึงทำอย่างนี้กูลุกขึ้นเลย โพลุกขึ้นมาครับ
ลูกแล้ว ไงต่อครับ
ปิดไฟครับ
ปิดไฟแล้ว
จึ๊บ
เปิดไฟต่อครับ
จึ๊บ
เอาเปิด
โพมองไม่เห็นครับ
อ๋อ
โพวิ่งเข้าไปซัดหน้าหนึ่งทีครับ วิงกี้วิงกี้หลบได้ครับ
หลบได้ล็อกหลบแล้วไงต่อครับ
หลบได้แต่ไปเจอเครื่องดูดฝุ่นครับ
อือหือ
อืมสวัสดีเลย
อ้าว
โอ้นี่มาถึงก็
โอ้แล้วนี่หว่า ไอ้สัส
วิงกี้วิงกี้โมโหอยู่ไม่ได้แล้วครับบ้านหลังนี้
กลับอยู่ไม่ได้
เลยวิ่งออกไปครับ
ออกมาอีกแล้วครับ นี่สามรอบแล้ว
วิ่ง วิ่งไปเจอ
ระหว่าง
วิ่งออกไปครับ ไปเจอต้นไม้ครับต้นเดิมเลยครับ
มันมีกี่ต้น
โอ้ที่เดิมอย่าบอกนะ
ตอนนี้ไม่วิ่งกลับแล้วครับ
เย็ด
วิ่งไปอีกต้นหนึ่งครับ แล้วก็ค่อยวิ่งกลับ
มึงรู้ว่า
แต่ตอนนี้วิ่งกลับผิดครับ
นนท์กด เอฟ เก้า ดิ
เออกูว่า จบเลยไหมเนี่ย
แต่ตอนนี้วิ่งกลับผิดครับ วิ่งไปชนต้นไม้ ปุก
เอ๊ะ
แล้วไงต่อ
แล้วลูกแอปเปิลก็ตกใส่หัวครับ
อย่าบอกนะเปลี่ยนชื่อเป็นไอสไตล์
เปล่าเป็นนิวตันอีกควาย ตกใส่หัว
ไอคนเล่นนี่มันหล่นมากเลย
ครับผม
ตายเลยครับ
คือระหว่างที่กูเผชิญโชคร้ายพวกมึงเล่าอะไรกันเนี่ย
อ้าว ตายแล้วอ่ะ
ตายแล้ว
โอ้ว่า
ตายไม่มีปีกไม่มีขลุ่ย
ว่า
ตายแล้วคนอื่นคนอื่นไม่รู้ไง ก็ไปตามหาวิงกี้วิงกี้
อ่า
ตอนนี้ไม่รู้ แล้วก็ให้ประชาสัมพันธ์ประกาศ
ครับ
หมดเวลาสนุกแล้วสิหมดวิงกี้วิงกี้ไม่กลับบ้าน
อ้าวไม่กลับ
ไม่กลับบ้าน
อ๋อครับสงสัย
บอกแม่ปิดประตูแล้ว เข้าไม่ได้
หาย เอา
เอาโพหัวหน้าทีมเริ่มสงสัยแล้วครับ
สงสัยแล้ว
ออกไปไหน
ไปไหน
โพเลยแบบเฮ้ยพวกนายอยู่บ้านก่อนนะเดี๋ยวเราออกไปหามืดมืดดึกดึกเราเป็นห่วงพวกนาย้
โอ ใจ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยใจเด็ดใจเด็ด
เฮ้ย เฮ้ย
ครับผมตอนนี้ก็นนท์ก็ถูกแล้วครับ
แปด
โหโดนลวนลามเลยนนท์
แปดแล้วนนท์
แปดเหลืออีกสอง
มันต้องอยู่แถวนี้
น่ากลัวมากนะครับ
กู
รอครับโพออกโพออกมาแล้ว
แล้วก็โพโพออกไปนะครับ
ครับผม
ออกไปเจอทันทีครับวิงกี้วิงกี้
โอ้ย
จบ
โอ้ย โอ้ย
มายังไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้เว้ย
อะไรเนี่ย
โอ้ย โอ้โห
โอ้ว่าอะไร แปดอันเอง
จบโคตร
ใจใจตึ๊กตึ๊ก
เนี่ยทำหมดเลยทำหมดทุกเกมมาให้กูดิ
อุ้ย โอ้
จบเลยไหมครับ จบเลย
ไม่เล่นเถอะเชื่อกูปิดเถอะ
แหมเหงื่อเต็มคีย์บอร์ดเลยครับ
ยาวเลยนะ แม่งไอ้ กูมันจะโชคอะไรอยู่พวกเรา
แม่งจบน่ากลัวว่ะ
แปดอันเอง
เก้า
อ๋อก็
เออจบเถอะ
ก็ก็แค่นี้ครับผม
เออจบไปแล้วแม่ง
เอา
ตายแล้วกดเอฟ